สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับก็อยู่กับช่างเบสนะครับ จากร้าน Smile IT Service นะครับ อันนี้ช่างเบสมีเมนบอร์ดนะครับของ notebook MSI ครับผม ตัวนี้มาซ่อมกับเราในอาการที่พอร์ตชาร์จนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตชาร์จของ notebook รุ่นนี้นะครับ MSI พอร์ตชาร์จเนี่ยไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ก็คือว่าพอร์ตเนี่ยมันหลวมมันยกเยกมานะครับ ก็เราก็ได้ทำการซ่อมนะครับ ให้พอร์ตเนี่ยมันใช้งานได้นะครับ โดยการนะครับก็คือ ตะกั่วนะครับ ที่เชื่อมกับพอร์ตนะครับ มันหลุดนะครับ ก็คือว่าเหมือนเขาเชื่อมมาน้อยเกินไปนะครับช่างเบสก็ได้ทำการซ่อมดัดแปลงนะครับ เชื่อมตะกั่วไปนะครับ เนี่ยเชื่อมไป หนาๆเลยครับปูดๆเลยครับ อันนี้ก็เชื่อมไปแบบ ไม่หลุดแน่ครับ ก็ใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งครับ ก็ อันนี้ก็คือเนี่ยก็คือมันมีรอยหักอยู่ด้านในด้วยนะช่างเบสก็ได้ทำการเชื่อมจุดที่มันหักนะครับ นี่ครับ ก็คือต่อให้มันใช้งานได้ครับ อันนี้ก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เชื่อม พอร์ตชาร์จนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมา test นะครับ test เสียบสายชาร์จดูนะครับ อันนี้คือสายชาร์จจาก DC power นะครับ ปกติเสียบเข้าไปนะครับ กระแสมันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือเสียบกระแสขึ้นแล้วครับ ที่แรกเราเสียบเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนี่ย ก็คือแบบไม่มีกระแส แต่ตอนนี้ครับก็คือว่าเครื่องเนี่ย มีกระแสแล้วเสียบแล้วติดเลยนะครับ ที่แรกก็ ต้องเสียบแบบลึกๆเลยครับ ถึงจะติดนะครับ แต่อันนี้คือเสียบ เข้าไปนิดเดียวเนี่ยก็ติดแล้วนะครับ20 เป็นกระแสเตรียมพร้อม standby เตรียมตัวที่จะ on เปิดเครื่องได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบสมารีวิวงานซ่อมนะครับ ซ่อมพอร์ตชาร์จนะครับ ซ่อม ที่เสียบสายชาร์จนะครับของ notebook MSI นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ